สวัสดีครับชาว YouTube นี้จะมาขายของเก็บครับ ซื้อมาเก็บนานแล้วครับผม เครื่องรีฟานสองร้อยซีซีนะครับ <coughs> เป็นรีฟานสามล้อสร้างนะครับ รีฟานสามล้อสร้างนะครับ ห้าเกียร์นะครับห้าเกียร์ รีฟาน ชุดคาบูครบนะครับ แต่ว่า สายไฟอาจจะมาไม่ครบนะครับ ไดสตาร์ทมีนะครับไดสตาร์ท นี่นะครับ ชุดเกียร์ครับชุดเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ มีนะครับชุดเกียร์มียอยให้ด้วยครับ เฉพาะชุดเกียร์นี่ก็ น่าจะประมาณ สองพัน สองพัน ถึง สามพัน ได้นะครับชุดเกียร์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชุดเกียร์ถอยเดินหน้านี่ครับ แล้วก็เครื่องนี่ถ้าเป็นมือหนึ่งนี่ บอกได้เลยครับมี เงินหมื่นแน่นอนครับ สร้างครับเดี๋ยวนี้ผมซื้อมาเก็บไว้นานแล้วครับก็ ว่าจะมาสร้างครับ พอดีงบไม่มีนะครับ งบไม่มีก็ ขายครับวันนี้ขาย นะครับ ขายครับขายขาดทุนเลยครับวันนี้ แค่ตัวนี้ก็ แค่ตัวนี้ก็กำไรแล้วครับใครได้ไปครับชุดเกียร์กับยอยนะครับ ชุดเกียร์ฝากกับชุดเกียร์ฝากกับยอยนะครับก็ ใครเป็นนักสร้างนี่ก็รู้นะครับว่าตัวนี้อาจจะแพงหน่อยนะครับ เครื่องนี้ก็ถ้าสองร้อยซีซีก็มีหลักหมื่นขึ้นนะครับ หลักหมื่นขึ้นไม่เกี่ยวกับชุดเกียร์ฝากนะครับ ถ้าเป็นนักสร้างนะครับ นี่ผมซื้อมาเก็บครับ ว่าจะสร้างก็ ไม่ได้สร้างครับเพราะว่าทุนไม่มีนะครับ ทุนไม่มี จุดคอท่อไอเสียนะครับ นี่นะครับก็สภาพเดิมๆครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผมก็จะ ติดราคาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ติดราคาไว้ที่คอมเมนต์ อยู่ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ สำหรับใครจะซื้อนะครับผมจะใส่ราคาไว้ตรงนั้นนะครับผม นี่นะครับ เป็นเครื่องไลฟานครับไลฟาน สำหรับเครื่องนี้ครับพวกรถสร้างเขาจะเอาไปสร้างดีครับนี่ผมก็ว่าจะซื้อมาสร้างนะครับแต่ว่า ไม่มีงบนะครับ ไม่มีงบ สำหรับใครที่เป็นนักสร้างอยู่แล้วครับก็ ผมขายให้ถูกๆเลยครับผม ไม่รวมส่งนะครับค่าส่งต้องออกเอาเองนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ใช่ มืออาชีพในการขายนะครับ อันนี้ได้มาเบื่อเบื่อไม่ได้เบื่อแล้วครับไม่มีเงินสร้างครับไม่มีเงินสร้างต่อ เดี๋ยวก็อาจจะขาย ให้เพื่อนๆที่มี กำลังสร้างหรือว่า สร้างรถอยู่แล้วก็ ยังไม่มีเครื่องก็นี่ครับ ไลฟานครับ สองร้อยซีซีไปเลยครับ มี <coughs> ไดสตาร์ท แต่ชุดไฟไม่มีนะครับชุดไฟคอยหัวเทียนไม่มีนะครับ แต่อย่างอื่นก็น่าจะครบนะครับนี่ผมยังไม่ได้รื้อเลยครับเลย จัดมาหลายเดือนแล้วเนี่ย จอยจนขึ้นสนิมหมดแล้ว สำหรับใครสนใจก็ดูใต้คอมเมนต์นะครับ เครื่องไลฟันนะครับ สภาพสวยดี มีตัวจับให้ด้วยนะครับเนี่ย สร้างแท่นจับมาให้เรียบร้อยแล้ว คือสามารถไปติดตั้งกับรถสร้างได้เลยนะครับตัวจับแท่นจับ แท่นจับตัวจับก็ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับ สภาพดีครับสภาพดีอันนี้ยังไม่ได้รื้อนะครับผม ได้มาสภาพยังไงก็ไว้อย่างนั้นเลย นี่ครับ ยอยยังหมุนได้ครับถ้ายอยหมุนได้ก็แสดงว่าเครื่องหมุนได้ครับเนี่ย ครับ เครื่องน่าจะทำงานได้นะครับเพราะว่าเครื่องน้ำมันยังใสปิ้งอยู่เลยครับ ยังไม่มีรอยรื้อนะครับตามหัวน็อตนะครับ ตามหัวน็อตยังไม่มีรอยแกะนะครับเนี่ยยังไม่มีรอยแกะเลยเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แกะ เขาน่าจะตัด ขายนะครับเนี่ยน่าจะตัดขายผมไปซื้อมาตาม <laughs> ตอนนั้นอยากได้มากครับก็ซื้อหลับหูหลับตาซื้อครับไม่ได้ดูราคาครับ วันนี้จะมาขายขาดทุน ขายขาดทุนไปเลย เอาเกียร์ไปด้วยครับ เอาชุดเกียร์ไปพร้อมเลย เอาชุดเกียร์ไปพร้อมเลยให้นักสร้างไปสร้างกันเลยครับ ไปต่อได้ครับ ไม่ขายถ้าขายเอาเยอะ เดี๋ยวนักสร้างจะไปต่อยากครับไปต่อไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ใครอยากรู้ราคาก็เข้าไปอยู่ในคอมเมนต์นะครับ เครื่องสวยๆเลยไลฟาน สองร้อยซีซีนะครับห้าสปีดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ